ไม่หยังอีกบัด
อ้าวพักพักทั้งน้ำแข็งเลยเนาะออกไปขายของอย่างว่ามือนี่
อืมเอาพอเป็นกำลังใจให้ ถ้าวัสลีนเนี่ยมันสิเหนียวคือเจ้าว่าก็จริง แต่มันมีแห้งเนี่ยพี่น้อง หน้าข่อยต้องวัสลีนยังเอาอยู่ ครีมพรเนี่ยเอาบ่อยู่เลยยังห้าวคือเก่าอันน้ำสบายดีพี่น้องอ่าเฮ็ดแล้วก็ต้องรับผิดชอบแล้วพี่น้องบัดที่นี่เมื่อคืนมันเมื่อเช้าเลิกเด็กวันใดมัน
ตีหนึ่งครึ่ง
ตีหนึ่งครึ่งนะพี่น้องเพิ่นก็นั่งเล่นกับพ่อวันกับกาหน้าจนดึก อันทางเมียเพิ่นนั่นนอนหลับข้างเลยดิ
เมา
<laughs> เมาโดนโดนเมาเทียพี่น้องเพิ่นก็ล้างถ้วยล้างชามทางนี้เพิ่นก็จักสิต้มหยังอยู่กาหน้าก็ได้ต้มกาแฟกินเรียกว่าสิขายตำบักหุ่งนั่นมีวัตถุดิบแล้วบ่
โอ้ยก็มีกับไปซื้อเอาเลยเนาะ
มันบ่ได้ยากนะตำบักหุ่ง
ซื้อเพียงหน่วยเดียวพอขายมือละสองขบ
ถ้าอยากให้ลูกค้าติดก็มีแต่อันอันอิหยังก็ล่ะอยากให้ลูกค้าติดก็มีแต่อันนั้นน้ำปลาแดกต้องต้องคักหั้นแหล้วเออมันขึ้นนำน้ำปลาแดกเด้ตำนี่
แดกไปแล้วก็แซ่บคือเก่า
อืมเพิ่นรู้จักของเจ้าของเนี่ยโอ้นั่นนั่นว่าได้เห็นบ่แต่ของเอี้ยมันเจาะเล่นนี่ล่ะเดี๋ยวลุงสิหายเด้บัดนี้เจาะบ่กินพี่น้องเอ้ย
อย่าเห็ดเด้อ
เออ
ป้าตีเด้อ
โอ้บ่แม่นนี่เด้
เออของเพิ่นนะฮัน
ของเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเอาของเอี้ยมาน่ะเพิ่นเพิ่นเอามานี่บ่พี่น้อง
อืม
อันนี้เพิ่นบ่กินเพิ่นเอามาเจาะเล่นความหมายอันป้าเพิ่นสิหายมาลุงเจาะให้เออมันเจาะบ่ขาดมันแห้งบ่พอเอาอันนี้ลุงเจาะให้แล้วเด้อเอาจับเอานำไหมล่ะเออกินหั่นนี่ดูดอย่าเล่นมันสิเหี่ยเด้อเจ้ามันหนาวดูดเข้าปากเอออันนี้มันก็ฮู้เรื่องว่านั่นตัวพี่น้องอืมมันเก่งเด้อเพราะมันไปใส่แล้วมันก็ยังอยู่นี่มันบรรยากาศมันก็มาหันนั่นกาหน้าที่เป็นคนกวนนี่อันนี้นะชื่อนี้นะ
เออมันเลยปวด
<laughs> พากันอืมอยู่นี่เพิ่นเอิ้นเม็ดตะเวนเนาะเม็ดตะวันบ้านเฮาหั่นล่ะเม็ดตะเวนเพิ่นเอิ้นเอิ้นคือๆดอกอันนั้นแกะเขาว่ามันกว้างส่ำภูเขาน่ะเพิ่นพากันแกะกินเม็ดตะวันอันนั้นข้อยบ่สนใจอันนั้นข้อยอยู่ในห้องพี่น้องเอ้ยยามบางทีเพิ่นอืมสำอางเพิ่นบ่ค่อยออกมาดอกน้องว่าน่ามันเล่นมันดอกมีแต่หลานชายข้อยนี่ล่ะใหญ่ขึ้นมามันสิเป็นสายกินเด้อพี่น้องเด้อหลานข้อยนี่มันสิเป็นสายกินมันสิกินโชว์เลยว่าซั่นเถาะมันกินเก่งบ่แม่นหยังดอกพี่น้องสุดยอดนี่หัวเหม่งๆนี่กินบ่อ้วนอืมกินช้างบ่เหลือกินเสือบ่อิ่ม <laughs> เมฆจันทราเออ อืมมันว่ามันบ่บ่กินดอกถือของเอื้อยไป อยากกันเอามาว่าซั่นซะอยากเอามาเล่นมนต์เขามายังไฟอีซอดออกมาไหมเพิ่งหนุ่มมนต์พอเพิ่นก็ย่างไปพุ่นพี่น้องมามามาลงมาย้ายไปนี่อืมอันนี้ปิวมันใส่นี่พี่น้องเนี่ยพากันเอามันปิวมามันล่มตัวนี้มันเก็บไปใส่ขยะโอ้ยเออปิวมามันล่มอืมมามามาลุกไหมอืมคนนายทีมขยะไอ้พ่อนะ
ถุงขยะ
ไปละ
ข้างขาง
อันนี้เอาไว้เผาไฟได้เลยนี่เอาไว้อ้อยไฟได้โอ้คือควนหอมๆเลย
น้ำห้อนบักหน้ามันกินกาแฟปลาไว้
มา โอ้ที่เพราะนึกว่ามันเย็นจนข้วนนั่นหรอกเห็นยังลูกเมื่อกี้นี่สองกล่องเลยเลยพี่น้องเอานอนเอาอันประเภทพื้นนี่นี่เอาไว้เขานอนข้างนอกโดยเฉพาะอืมลากไปลากมานะครับเย่เพิ่นแย่ย่ำในกี่เศร้าอ่อนใส่อันนี้นี่เนาะยังใส่อยู่เด้พี่น้องไงเพราะว่าบางที่มันกัดโซอันบางที่มันกัดแก้ส่งเงียวอยู่แต่บันไดมันขี่ขาดมันก็ตับใส่คือเก่าเวลาเข้าห้องนอนนี่ต้องใส่ตลอดเฮ้ยก็แม่นอยู่มุกดาหารนี่พาเด็กน้อยไปหาย่างเล่นนั่นห้างเขาคืออีสะอ่อนเนาะเอาเมฆเขาอยู่มาหน้าเนาะเมฆเห็นมันก็สิอ่อนซ้อนมันแล่นไปเล่นอันอันในในในโรบินสันในบิ๊กซีแหมอันของเล่นเด็กน้อยอันนั้นแหมมันมันบ่ได้ไปเห็นจักเที่ยหันไปเห็นนี่มันก็สิเล่นนำกันบ่ออกเลยอะอันนี้มันยังเฮ็ดกินได้อยู่บ่น่ะมันเหี่ยวแท้
เฮ้ย
ไงเนาะครับคะน้าความสะอาดพี่น้องว่ามันหยังดอกข้อยอยากถ่ายให้ป้าลุงให้พี่น้องพี่น้องน้าอาเพื่อนมิตรสหายเบิ่งว่าผู้ที่เพิ่นพิมพ์มาว่าเวลาไปกินบ้านน้องไปกินโน่นนี่นั่นนี่ก็ไม่เห็นทำความสะอาดทำเป็นนั่นนู่นนี่นั่นนะพี่น้องอยู่บ้านมันก็เฮ็ดอยู่แล้วน้ำมนต์น่ะแต่เขาบ่ได้ถ่ายมันซื่ออันนี้ก็เลยต้องถ่ายเพราะหยัง
บ่เฮ็ดดอกคนขี้คร้านเขาสิไปเฮ็ดแล้วสะดุดูก็เฮ็ดขี้คร้านก็นอนมีไผว่าให้ดอก
มีหลักฐาน อืม เออ
ใช้เงินเจ้าของ
อันนี้เฮาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดเองมีแต่เฮาเฮ็ด
โตใดเขาเฮ็ดเขาก็เมียนก็เก็บ
เออ แม่น
เขาเฮ็ดเขาก็เมียนก็เก็บเขาเฮ็ดเขาสิมาเก็บเขาก็บ่เฮ็ดได้คร้าน
อืมมันก็ต้องธรรมดากันเนาะ น่ะไก่นี่มันไก่เจ้าหรือไก่อ้นน้อยนี่อันส่วนเออคือมีแต่ผู้เจ้าเลี้ยงบัดนี้ <laughs> ไก่อ้นน้อยแต่ว่ากล้าหน้าเลี้ยงพี่น้องกำลังอ้นเลี้ยง อันบ่เมียเฮียนมันจักเที่ยอันมาอยู่พี่มากินอยู่พี่หมด เห็นบ่เนี่ยเขาก็เทเข้าไปให้เห็นบ่สมน้องเลี้ยงเอาว่าซั่นซะ เพราะว่านางอ้นน้อยเรามีเวลาเราขายของ เต้น่ะก็เฮ็ดงาน
เวลามันบ่ได้ขายของมันก็นอน อยู่ในห้องมันน่ะอักอยู่กับลูกมันน่ะ เหตุที่จัง เมื่อยร้ายขายของมาโคใจสองหน่วย
<laughs> ว่ากันตลกอีกแล้ว
บอกความจริงอย่ามาจมเมื่อย บ่คือ
บอกว่าใจสองหน่วย
เนาะ ก็แม่นมาโคใจสองหน่วยเอ็นโลหนึ่งเมื่อยแห้งบ่ได้พักผ่อนพักผ่อนบ่เพียงพอว่าซั่น ก็ตัวเองบ่นอนเองเนาะ นอนเพียงพอเพียงมันสิบ่ได้พักผ่อนลูกก็บ่แม่นว่าสิได้อุ้มมัน มันก็เล่นตามประสามัน
มันเราฮู้แล้วออโต้
อ้าว
ลูกนางอ้นน้อยถือว่าฮู้อีหลีเด้ บอกออโต้เขายอมรับมันก็มันเล่นอยู่กับมันน่ะนะ มันก็ฮู้อยู่แต่ว่า แม่มันต้องปล่อยเล่นแต่ขี้ดินเล่นได้นั่นแหละอยู่แถวนั่นแหละ ครับน้องบอลน่ะพอกัน แต่อันนี้ข้อยก็ฮู้ไปอีกแบบหนึ่งแต่ก็มึนไปอย่างหนึ่งเด็กน้อยแต่ละคนก็แตกต่างกัน
บางคนมันสิเมื่อยอะเด้อ นอนก็เมื่อยคือข่อยนี่บ่ได้เฮ็ดหยังข่อยตื่นมาข่อยก็เมื่อยแล้วก็คัด
อืม
เขาเรียกคนขี้เกียจของจริง
เออ เอาเป็นแล้วก็เว้าความจริงแล้วเนาะ
บ่ต้องไปจมว่าโอ้ยเฮ็ดอันนั้นเมื่อยอันนี้เมื่อยบ่เกี่ยวดอกบ่เมื่อยดอกซั่นนะคะ นะ
อืม
ตอนนอนเฉยๆมันก็เหนื่อยเหมือนข่อยนี่ข่อยเหนื่อยเหนื่อย
เนี่ย อันนี้มันเป็นอะไรคือบอก
จักบ่ฮู้มือบ่ออก นอนเฉยๆมันก็เหนื่อย
อันนู้นมีแนวขัดบ่มันนี่อ้ายสิขัดให้
โอ้ยกัดมันเห็นยังบ่เทวดาเทวดาไป
มันละเข้านี่น่ะจะคือว่าเป็นหนึ่งใส่กัน
เออเข้าใจนะ
เออ
หนึ่งเขายังไม่ได้มาฮอดเข่าฮอดน้ำ
อืมอันนี้ขนมมันเออพระเจ้าสิเฮ็ดกับเจ้าเห็นเจ้าก็มาแหละ อันขนมมัน ลุงเบิ้นเอามาให้ยังกินบ่หมดอยู่พี่น้อง ไม่หยังอีกบัด
อ้าวพักพักทั้งน้ำแข็งเลยเนาะออกไปขายของยังวะมือนี่
อืม เอาพอเป็นกำลังใจให้ ถ้าวัสลีนนี่มันสิเหนียวคือเจ้าว่าก็จริง แต่มันมีแห้งเนี่ยพี่น้อง หน้าข่อยต้องวัสลีนยังเอาอยู่ ครีมพรนี่เอาบ่อยู่เลยยังห้าวคือเก่า อันน้ำนั้นอุ่นบ่มันเปิดมาใหม่ๆน่ะ
อืม
อืม ช่วยหน้าแล้วก็ไปช่วยหน้าเมื่อกี้แล้วบ่ได้ถ่ายเพิ่น ออกออกมาจากช่วยหน้ามันมาเห็น ล้างถังอันนี้เพิ่น แต่กี้ทางเขาก็มีเนาะ ไงก็นี่อีกไงขายของห้างหมด <laughs> ง่ายไปง่ายมาเอาให้น้องล้างไปน้องอ่ะอันนี้เฮ็ดหยังบัดเนี่ยล้างแล้วบ่
ล้างแล้ว ล้างพริกล้างมะนาว
เอ อเอาพี่น้องอยากทำความสะอาดเรียบร้อยเพิ่นก็ไปตลาดมาตลาดมาเพิ่นก็มาล้างเครื่องอันวัตถุดิบเพิ่นเนาะ
มีมะแตงมะถั่ว
อืมเอา
เทียม
เอออันถ้าพี่น้องอันนี้ก็อุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อมันไปตลาดมาแล้วล้างเรียบร้อยอันทาเออพ่อเพิ่นบ่อยู่พี่น้องอ่ะก็จะมาโจมน้ำหลานข่อยนี่แหละพ่อเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่เฮียนเพิ่นพุ่นล่ะอ่าสำหรับคลิปนี้
ตะกร้ากูเอามาแต่คุณนะจะคือใส่เนาะ
เออเอาแม่บ๊ายบายเนี่ย
ที่ล่างพักใส่
บ๊ายบายจ้าพี่น้อง
บ๊ายบาย